ค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำสติกเกอร์นะคะใน ภาพนิ่ง แล้วก็สติกเกอร์ในวิดีโอ สั้นวิดีโอยาวของเรานะคะแอลใช้เครื่อง Android อยู่เนาะเพื่อนๆก็ <coughs> ในสร้างสติกเกอร์ในแกลเลอรี่ของเรานะคะหลายๆคนก็คงจะทำไปแล้วสติกเกอร์รูปหน้ากลมๆมั่งรูปหัวใจมั่งรูป ดาวมั่งมาดูกันเลยนะคะ ตรงนี้แกลเลอรี่นะคะแตะเข้าไปในแกลเลอรี่เลย เราก็จะ <coughs> มาเลือกภาพที่เราจะทำสติกเกอร์เนาะเลือกเอาตัวอย่างภาพนี้แล้วกันเอาทำในภาพก่อนนะสติกเกอร์ในภาพ กดแก้ไข <coughs> โอ้ยขออภัย กดแก้ไขนะแก้ไขไปที่ไหนไปที่ รูปคนรูปหน้าสี่เหลี่ยมเนี่ย ตกแต่งเนาะตกแต่ง เขาจะ <coughs> มีวาดภาพนะคะสติกเกอร์แล้วก็ข้อความเนาะเลือกสติกเกอร์ อันนี้เอาทำไว้แล้วหลายอันเนาะหลายอัน แต่ทีนี้ว่าเราจะทำใหม่เพื่อที่จะ เลือกตรงข้างล่างนี้ที่เป็นดอกไม้เนี่ยรูปดอกไม้เนี่ยเลือกแตะเข้าไป แล้วก็แตะเครื่องหมายบวกเนาะแตะเครื่องหมายบวก แล้วก็ระบบก็จะมาให้เราเลือกภาพเราจะเอาภาพไหนเป็นสติกเกอร์ของ คลิปนี้ภาพนิ่งนี้หรือวิดีโอนี้เนาะ วิดีโอสั้นวิดีโอยาวก็เลือกเอาลองมาเลือกภาพนี้ดูนะภาพนี้เลือกระบบก็จะถามว่าจะเอารูปทรงแบบไหนเนาะเอารูปทรงแบบไหน อิสระหรือรูปทรง ถ้าอิสระเราก็ มนเอาเลยพอมนเอาระบบก็จะเลือกให้มันก็จะได้แค่นี้ที่เขา วงให้เนาะลองดูซิถัดไปมันจะขึ้นมาแค่ไหนเนี่ยขึ้นมาแค่นี้ไม่เอาเนาะเราไม่เอาเราจะก่อนหน้านี้ เราจะเอาเป็นรูปทรงอยู่ข้างล่างนี้เห็นไหมที่ไม่ใช่อิสระเรามาเลือกตรงรูปทรงเนาะอันนี้เป็นวงกลมเนาะเป็นวงกลม มันก็เป็นที่นิยมเหมือนกันวงกลมนะคะเป็นที่นิยมเหมือนกันวงกลมเล็กวงกลมใหญ่แล้วก็ใช้นิ้วขยายย่อแต่ตรงที่ขอบขอบนั้นมันก็จะขยายมันก็จะย่อให้เรานะ หรือจะเลือกเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะกว้างคูณยาวเท่ากันนะหรือสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมยังไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ ไม่ค่อยเห็นใครทำนะไม่ค่อยเห็นใครทำมัน หัวใจเนี่ยค่ะคนที่อยู่ในช่วงความรักกุ๊กกิ๊กก็ใส่หัวใจได้เนาะ หรือจะเป็นดาวนะเป็นดาวจะเอาตรงหน้า นี่มันก็ครอบได้แค่นี้นะ เอาวงกลมแล้วกันมันเห็นหมดเนาะเห็นหมดหัวใจกับสี่เหลี่ยมแล้วก็ที่นิยมก็คือวงกลมสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็หัวใจน่าจะเป็นที่นิยมมากที่สุดเราก็มาเลือกเอานี่แล้วกันนะคะสี่เหลี่ยมมันไปตัด นั่นมาทำเลยก็ได้ แล้วเราก็กดถัดไป กดถัดไประบบก็จะให้มาแบบนี้แล้วก็ พอใจแล้วถูกใจแล้วดูได้ในเฟรมที่เราต้องการแล้วก็กดเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็กด บันทึกนะคะบันทึก ก็จะได้อ้าวลืมวางที่ผิดที่ผิดทาง ระบบเขาก็ประมวลให้อยู่นะ อันเครื่องนี้จะประมวลช้าหน่อยเพราะความละเอียดเขาสูง <laughs> ระบบความละเอียดเขาสูงเครื่องนี้นะคะ เออ ได้แล้ว เอาใหม่ มันวางไม่ถูกที่ เอาใหม่เราไปเอาใหม่ในวิดีโอเนาะ สติกเกอร์ในวิดีโอ สติกเกอร์นี้เราทำแล้วเนาะ มันก็จะระบบก็จะบันทึกให้ เสร็จแล้วออกมาไปหาวิดีโอที่เราอยากจะทำสติกเกอร์ใส่ เอาวิดีโอที่สั้นๆหน่อย อันนี้มีแต่วิดีโอยาวๆ อันไหนที่สั้นๆที่ยังเหลืออยู่ เออ มีแต่วิดีโอยาวๆทั้งนั้นเลย อ่ะ ยาวก็ยาว ขวางอีกต่างหาก <laughs> เออ อ้าว ก็มาที่ดินสอเหมือนเดิมแก้ไขนะ แก้ไข แตะเข้าไป มาหรือยัง มาแล้ว ทีนี้เราก็มาตรงที่หน้าคนเหมือนเดิม มาที่หน้าคน สติกเกอร์เหมือนเดิม สติกเกอร์ที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้นะ ที่เป็นรูปดอกไม้ เลือกเลย เลือกที่เราทำไว้ หรือจะเลือกอันอื่นที่เราชอบใจก็ได้เนาะ เลือกอันอื่นที่เราชอบใจที่ทำไว้แต่ก่อนหน้านี้ก็ได้ เลือกอันนี้เสร็จแล้ว เราก็มาวางไว้ตรงตำแหน่งที่เราอยากให้เขาอยู่ ซึ่งตรงข้างล่างเห็นไหมแถบวิดีโอข้างล่างน่ะเขาจะมีเครื่องหมายสีเหลืองขึ้นนะคะ แถบข้างล่างเนี่ยสีเหลืองขึ้น เราก็จะลากให้สติกเกอร์อยู่ทั้งวิดีโอไหม หรือว่าจะอยู่แค่บางช่วงบางตอนของวิดีโอก็ได้เนาะ ถ้าอยากให้อยู่เต็มวิดีโอเราก็ลากให้แถบสีเหลืองไปเต็มวิดีโอเลย อ้าวได้แล้วทำยังไง หรือเราจะเลือกให้อยู่เฉพาะช่วงท้าย เราก็เลื่อน cursor มาให้มันอยู่แค่เฉพาะช่วงท้าย ได้แล้วเราก็ทำยังไงก็บันทึก บันทึกเสร็จแล้วก็จะไประบบก็จะประมวลผลแล้วก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่เรา บันทึกลงไปอยู่ในแกลเลอรี่เรา แล้วก็เราก็จะไปอัปโหลดขึ้นโซเชียล ขึ้น Facebook หรือขึ้นYouTube ก็แล้วแต่ที่เราต้องการ ถ้าแนวนอนนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปใช้ใน YouTube เนาะใช้ใน YouTube เครื่องของแอลเป็นเครื่อง Android เนาะเครื่อง Android ของเพื่อนหลายคนอาจจะใช้ระบบ i เนาะระบบ i ที่แตกต่างกันไป ก็ไม่รู้ว่าหน้าจอระบบ i น่ะเขามีแกลเลอรี่แล้วก็มีสติกเกอร์ น่าจะมีให้ทุกระบบนั่นแหละนะแกลเลอรี่ไปดูที่แกลเลอรี่แล้วก็ไปดูที่สติกเกอร์สติกเกอร์เสร็จแล้วก็แตะตรงเครื่องหมายบวกเครื่องหมายบวกของแกลเลอรี่นะก็จะเพิ่มให้เราเพิ่มสติกเกอร์รอประมวลผลแป๊บหนึ่งนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงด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 ึง50ระวังทางเลื่อน ระวังทางเลื่อน เสร็จแล้ว โอเค มันจะไปอยู่ที่ไหนมาอยู่ที่แกลเลอรี่ ลองไปดูที่แกลเลอรี่อีกทีหนึ่งนะ ได้ไหมได้แล้วนะ นี่ขึ้นให้แล้ว แสดงว่าเมื่อกี้นี่ใส่เยอะเกินหรือเปล่าเขาไม่ให้สติกเกอร์อยู่เห็นไหมสติกเกอร์อยู่เนาะแค่นั้นเองค่ะนะคะขอบคุณค่ะที่รับชมหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆค่ะ